รอบรู้ข่าวเงินเกษตรกร บัตรคนจน สวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านครับมาแจ้งข้อมูลข่าวสารติดตามข่าวกันเพิ่มเติมครับสำหรับในส่วนของความคืบหน้าเรื่องของเงินประกันรายได้ส่วนต่างข้าวแล้วก็เงินค่าบริหารจัดการพัฒนาคุณภาพข้าวไร่ละ 1,000 บาทนะครับซึ่งตอนนี้นะครับข้อมูลข่าวสารล่าสุดแอดมินนำมาแจ้งคุณผู้ชมนะครับซึ่งในวันพรุ่งนี้นะครับจะเป็นวันประชุมคณะรัฐมนตรีหรือครม.นะครับเป็นประจำทุกสัปดาห์ก็คือเป็นวันอังคารนะครับเราก็มาลุ้นกันครับว่าในส่วนของการนำเข้าเสนอคณะรัฐมนตรีในที่ประชุมนั้นจะมีความคืบหน้าอย่างไรหรือไม่นะครับซึ่งก็ต้องมาลุ้นกันนะครับสำหรับในส่วนของการประชุมคณะรัฐมนตรีหรือครม.ในวันพรุ่งนี้ 8 พฤศจิกายน 2565 นั่นเองนะครับส่วนในเรื่องของการจ่ายเงินประกันรายได้ปีที่ 4 นั้นนะครับก็คาดว่าตอนนี้ทางรัฐน่าจะกำลังจัดสรรงบประมาณอยู่นะครับโดยอย่างเช่นทางนายกรัฐมนตรีนะครับก็มีการหารือเรื่องของการขยายเพดานหนี้นะครับเพื่อจ่ายเงินประกันรายได้ข้าว 1.5 แสนล้านนะครับซึ่งตรงนี้นะครับก็น่าจะมีในส่วนของการจัดสรรงบประมาณแล้วก็ประชุมหารือกันอยู่นะครับส่วนทางด้านคุณจุรินทร์นะครับความคืบหน้าก็คือคุณจุรินทร์เผยนะครับชงครม.พิจารณาโครงการประกันรายได้ปี 4 สินค้าเกษตรแล้ว 4 ชนิดนะครับเหลือแค่ยางพาราที่ต้องรอกนย.อนุมัติก่อนนะครับซึ่ง นายจุรินทร์ลักษณวิศิษฏ์รองนายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงพาณิชย์เปิดเผยว่าขณะนี้กระทรวงพาณิชย์ได้นำเสนอโครงการประกันรายได้ปีที่ 4 สินค้าเกษตร 4 ชนิดแล้วนะครับได้แก่ข้าวข้าวโพดมันสำปะหลัง และน้ำมันปาล์มนะครับเข้าสู่การพิจารณาของคณะรัฐมนตรีหรือครม.แล้วนะครับหลังจากที่คณะกรรมการที่ดูแลพืชทั้ง 4 ชนิดได้อนุมัติหลักเกณฑ์และเงื่อนไขของโครงการแล้วนะครับซึ่งในส่วนของข้าวนั้นนะครับขณะนี้ราคาเริ่มปรับตัวดีขึ้นโดยข้าวหอมมะลิ อยู่ที่ 15,000 ถึง 16,000 บาทต่อตันข้าวหอมปทุมธานี 11,000 ถึง 11,500 บาทต่อตันข้าวเปลือกเจ้า 9,500 บาทต่อตันและข้าวเปลือกเหนียว 11,000 ถึง 12,200 บาทต่อตันนะครับซึ่งหลายชนิดมีราคาสูงกว่าที่ประกันรายได้แล้วและบางชนิดราคาเกือบจะเท่ากับที่ประกันรายได้นะครับเพราะฉะนั้นในส่วนของการหารือเกี่ยวกับเรื่องนี้นะครับก็ต้องมาติดตามนะครับว่าในส่วนของทางคณะรัฐมนตรีหรือครม.นั้นนะครับจะมีการพิจารณาออกมาอย่างไรนะครับสำหรับความคืบหน้าต้องรอดูนะครับว่าในการประชุมคณะรัฐมนตรีนะครับประจำทุกสัปดาห์ทุกวันอังคารก็จะตรงกับวันที่ 8 พฤศจิกายน 2565 ในสัปดาห์นี้นะครับว่าเขาจะมีในส่วนของการพิจารณาประกันรายได้ออกมาหรือไม่ความคืบหน้าจะเป็นอย่างไรนะครับคุณผู้ชมต้องรอลุ้นนะครับเพราะว่าก็ยังไม่ชัดเจนนะครับว่าสามารถที่จะประชุมเข้าครม.ได้ในสัปดาห์นี้เลยหรือไม่ก็ต้องมาลุ้นกันต่อแต่ว่าในส่วนของการจัดสรรงบประมาณตามที่คุณจุรินทร์ได้แจ้งแล้วเนี่ยนะครับก็ต้องมีการจ่ายเงินให้กับพี่น้องประชาชนในส่วนของเกษตรกรชาวนาแน่นอนนะครับเงินประกันรายได้ข้าวปีที่ 4 นะครับโดยเฉพาะเรื่องของเงินค่าบริหารจัดการพัฒนาคุณภาพข้าวไร่ละ 1,000 บาทแล้วก็ประกันรายได้ข้าวแต่ละชนิดนะครับซึ่งถ้าเกิดว่า เกินนะครับราคาประกันก็จะไม่ได้รับแต่ถ้าเกิดว่าไม่เกินราคาประกันก็จ่ายปกติเหมือนที่ปีผ่านๆมาที่ทางเกษตรกรผู้ปลูกข้าวได้รับนั่นเองนะครับติดตามข้อมูลข่าวสารเรื่องนี้กันต่อไปนะครับหากมีความคืบหน้าใดๆเพิ่มเติมนะครับทางช่องข่าวจะรีบรายงานข่าวให้กับคุณผู้ชมได้รับทราบต่อไปครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดกระดิ่งแจ้งเตือนเอาไว้นะครับแล้วท่านจะได้ไม่พลาดเกี่ยวกับข้อมูลข่าวสารนะครับอัปเดตให้กับคุณผู้ชมได้รับชมรับฟังนะครับตามความคืบหน้าแล้วก็เที่ยงตรงนะครับแล้วก็ ชัดเจนรวมถึง